สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY มาติดตั้งประตู PVC ประตูห้องน้ำกันนะครับผมประตู PVC ห้องน้ำนะครับ ถ้ามันเป็นลูกบิดแบบนี้นะครับผมนี่ด้านนอกเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ด้านในกลไกเขาเป็นเหล็กนะครับผมถ้าเหล็กด้านในนะครับ มันผุนะครับนี่มันจะเปิดประตูห้องน้ำออกไม่ได้นะครับแหมโอกาสติดอยู่ในห้องน้ำเกิดปัญหาได้นะครับผมผมติดตั้งประตู PVC ห้องน้ำแบบไม่เจาะรูนะครับ นี่ผมจะใช้กลอนสแตนเลสนะครับนี่ติดตั้งนะครับผมแล้วก็ล็อกประตูห้องน้ำจะไม่เกิดปัญหานะครับผมนี่เมื่อลูกบิดประตูนะครับผมมันเปิดไม่ได้ และไม่ต้อง ติดอยู่ในห้องน้ำนะครับผมนี่ มาติดตั้ง ประตู PVC นะครับผมนี่แบบกลอนสแตนเลสกันเลยนะครับ มาประกอบวงกบกันเลยนะครับนี่ก็จะมีอันนี้ก็มันเป็นสตัดแต่มันไม่ใช่เหล็กนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับผม วิธีประกอบนะครับ มันสำเร็จรูปนะครับ มันก็จะประกอบง่ายนะครับ ใส่น็อต ยึดมุมด้านบนนะครับผม แล้วก็เกลียวปล่อยนะครับนี่ก็ ยึดด้านบนของวงกบเลยนะครับ เมื่อติดตั้งวงกบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาติดประตูนะครับนี่ด้วยบานพับนะครับ บานพับที่ใช้กับประตูห้องน้ำต้องเป็นสแตนเลสนะครับ เพราะจะมีชุดสกรูสแตนเลสมาด้วยนะครับผมเวลาใช้งานมันจะได้ไม่ผุนะครับ เดี๋ยวมาติดตั้ง บานพับสแตนเลสกับประตูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้มาติดกับวงกบให้เรียบร้อย ใช้กลอนสแตนเลสนะครับ ปิดห้องน้ำนี่แทนลูกบิดนะครับ ป้องกันปัญหา อ่าถ้าเป็นลูกบิดลูกบิดเสีย มันเปิดประตูห้องน้ำไม่ได้ มันจะต้องติดอยู่ในห้องน้ำนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ